อ่ะ กราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะ ตาหนวดนั่นเองอยู่กับผม ก็มาดูกันว่า ไม่รู้นะว่าผมจะไปเล่นเกมไหนรอบนี้เนาะ มาลุ้นกันว่าผมจะจัดเกมไหนให้ดูนะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกลุ่มกันว่า กลุ่มจะเป็นยังไงนะ เดี๋ยวดู reaction ครับผม กลุ่มก็จะประมาณนี้นะ มีการแจ้งเกมนะ เกมไหนมาก เกมไหนดี เกมไหนแตก พี ๆ คนไหนที่สนใจนะ อยากเข้าร่วมกลุ่ม เอ่อ ผมทิ้งลิงก์ไว้ให้หลังจากที่จบคลิปนี้นะครับ มีทั้ง พี จี นะ มีค่ายหลายค่ายเลยนะ ก็บางคนอาจจะตามนะ บางคนก็ไม่ตาม อันนี้แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเนาะ ก็เป็นการพูดคุย มีการขิงกันบ้างเล็กน้อยเนาะ มัน มันแค่แบบเป็นกลุ่มที่ เอ่อ เหมือน เหมือนแบบมาเจอกันอะ แชร์แชร์กันครับผม ก็จะเป็นประมาณนี้ การพูดคุยนะ เกมไหนมาดีนะ เกมไหนแตกดี ก็เอาเป็นว่าคร่าวๆแค่นี้ละกันเนาะ สำหรับกลุ่มเอาเป็น reaction แบบง่ายๆนะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะไปจัดเกมไหน เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าผมจะไปจัดเกมไหนเนาะ ก่อนแรกก็คืออย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมคนนี้ด้วย ก็พี่ๆคนไหนที่สนใจนะอยากเข้าร่วมกลุ่มผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ หลังจากที่จบคลิปนี้นะครับ ก็คอมเมนต์ใต้คลิปเข้ามาได้เลยนะ เดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะไปเกมไหนมาลุ้นกันว่าผมจะจัดเกมไหนครับผมไปกันเลย มาเก๊าครับ รอบนี้มาอีกแล้วนะ มาเก๊าขอแบบเปลี่ยนเปลี่ยนมุมมองบ้าง แต่ว่าเกมนี้คือค่อนข้างที่จะหนักเลยสำหรับทุนของเรา สองพัน บาท ตั้งใจจะมาซื้อฟรีเกมครับสำหรับเกมนี้ จะเป็นยังไง ยังไง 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 เฮ้ย ยังไง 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 เฮ้ย เกือบมาละ ซื้อเลยแล้วกัน เจ็ดร้อยห้าสิบ สิบห้าหมุนชอบตรงที่แบบ เออ ฟรีเกมมันเยอะ แล้วก็มันก็แบบค่อนข้างที่จะเงียบนิดนึง โอเค สวยนะ สวยเลย สวยครับ ยังไง เคมาครับผม อุ้ย ลูกเต๋าได้ครับ ยังไง คูณไปดี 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 ชิปมา สวยครับ คูณไปดี คูณไปดี เอ้ย โอ้ย นาฬิกา อุ้ย คอมโบดี เอาวะ ชิป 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 เอ ครับ ชิป ชิป เอ ครับ อืม ได้อยู่ ไปครับ อันนี้ได้ทุนคืนแล้วนะ แต่ว่าลุ้นกันอีกทีว่าจะจ่ายอีกไหม หรือว่าได้แค่นี้ น้องก็อย่าไปแบบใจร้ายกับเราเยอะเลย ตัวคูณเยอะนะ ไอตัวจ่ายเยอะก็ใช่ว่าจะ จะจ่ายแบบ มหาศาล ยังไงกดไปหนึ่งที โอ้อย่างเงียบมาเม็ดเดียวจริงๆ โอเคสิบมาครับ ยังไงชิปชิปชิป ได้อยู่นิดนึง คูณไม่ดี คูณไปดี เอาว่ะคิวมา เคด้วย เคด้วย สวยครับ อืม ได้อยู่ ได้อยู่นะ ที่แปลว่าได้อยู่นั่นแหละ เม็ดสุดท้ายยังไงครับ สวยๆหน่อย โอเคครับ สวยๆหน่อย ชิปมา โอ้โห เกือบ อ่ะ ก็ถือว่าโอเคอยู่ โอเคอยู่ โอเคอยู่ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบหกบาทเพื่อนๆมา เม็ดนี้ ขอขึ้นเบ็ดยี่สิบเลยแล้วกัน บอกแล้วว่าจะมาซื้ออย่างเดียว สวยครับ เกมนี้ถ้าจ่ายหนักๆก็คือดีเลย โอเคสวย มาดิ เอาสิครับ ก็เอาสิครับ อื้อหือ ขอซื้อเลยแล้วกัน พันห้า บอกแล้วมาซื้ออย่างเดียว มาซื้ออย่างเดียว นะ <laughs> สิบห้าหมุนเหมือนเดิมครับ มา อย่าไปหยอง อย่าไปหยอง เคมาครับ ยังไงขอตัวเหมือน อื้อหือ อย่าเหนียวนะ เม็ดนี้ขอหนักๆ กดไปหนึ่งทีครับ เงียบ โอ้โห จะเกินต้าน เกินมนุษย์มนา เกิน เกินจริงๆ ซื้อซ้ำย้ำไปอีกครับ โอเคครับ เคมาอะ โอ้โห ได้โปรด สวยๆ โอ้ย เคนะ เอ ด้วย ปาด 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 ขาดทุน ครึ่งของครึ่งเลยนะเนี่ย เออ จะตาย ตาย ตาย เอาวะ เทอร์โบไปสิ จัดมาครับ สวยๆ โอเคได้ มาอีก สวยครับ ยังไง สวยครับ สวยครับ ขอ scatter หนึ่งครับ ไอ้ ไอ้ <laughs> มันก็ใจร้ายเนาะ มันก็ใจร้ายครับ อย่าใจร้ายครับ จริงจังหน่อย อ่ะ ใส่ให้สุด ซื้อให้สุดให้จบไปเลย จบจบไป ไปครับ สิบห้าหมุนรอบนี้ โอ้ม ไป ผมเป่าคาถาละ แตกหมื่นแน่นอน สวยครับ ยังไง นิดนึง อีกนิด มาอีก ไป กินน้ำแป๊บ <laughs> สวย โอเคได้ อือหือ ถ้าเจอหนักๆเหมือนรอบแรกอ่ะ คือมันดีมากครับ บอกเลย แต่รอบสองรอบนี้มัน อืม ลดมาคูณไปดี ลดมาคูณไปดี <laughs> โอ้โห มาน้อยว่ะ ยังไงครับ ขอหน่อย โอ้โห อย่างเงียบ สิบมา ชิปมา ขอหน่อย อือหือ สุดท้าย เอ้ย จ่ายยากนะ จ่ายยากเนาะ เอาจริง ซื้อก็คือแบบ ซื้อสุดนะ ผมซื้อสุดนะ แต่มันไม่ดีเลยว่ะ โอ้ย มาอีกแล้ว โอ้ย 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 ร้องทำไม ไม่มาก็คือไม่มาดิวะ อย่ามาหยอกกันดิวะ สวยครับ อื้อหือ ไม่รอด ไม้นี้ก็คือไม่รอดอีกแล้ว หรือเปล่า แต่ผมซื้อได้แบบ คุ้มค่ามากเลยนะเพื่อน คือมันอะคุ้มค่าแต่ผมมันไม่คุ้มค่าเลย ไอ้เหี้ย จ่ายน้อยนะ มาแบบหยอกหยอกฟรีเกมอะไม่เข้าฟรีสักที ตาย สวยครับ นั่นแหละ นะ เกมนี้คือแบบ อือหือ ฟรีเกมมาแบบ อื้อหือ น่าเกลียดมาก ก็ไม่ได้เล่นเยอะแยะอะไรนะ เออ ซื้อก็ซื้อไง ซื้อก็ต้องจ่ายด้วยดิ สวยครับ อือหือ โอ้โห รถ อ่ะ ฟื้นคืนชีพให้ที อยากไปต่อนะ ขอฟื้นคืนชีพหน่อยครับ แปดสิบสุดท้ายเพื่อน ไม่ไหวละ อีกแล้วนะ อีกแล้วครับ สองพันนะ ไม้นี้เมื่อวานหนึ่งพันครับ <laughs> เป็นการเสียตัวที่ น่าตื่นเต้น <laughs> ออกต่างประเทศไม่ได้เลยนะ หมดตัวตลอด โอเค รอบนี้ <laughs> ตาดวด พอแล้ว ไม่ไปต่อนะ สำหรับเกมนี้เดี๋ยวค่อยมาใหม่เนาะ ก็ไม่เป็นไร บอกใจตัวเองว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยเอามาล้างแค้นใหม่ ครั้งหน้าผมคิดว่า ผมจะซื้อตั้งแต่เบ็ดหนึ่งบาท แล้วก็ค่อยๆไล่เบ็ดไปนะคะ วันนี้อาจจะห้าวนิดนึง วู่วามครับ แบบตื่นเต้นได้ออก ได้ออกนอกประเทศ <laughs> อ่ะ สำหรับรอบนี้พี่บีคนไหนที่สนใจนะอยากเข้าร่วมกลุ่ม ผมทิ้งลิงก์ไว้ให้หลังจากที่จบคลิปนี้นะครับ ใครยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามด้วย สำหรับรอบนี้อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมคนนี้ด้วย สำหรับ ก็ขอตัวลาไปก่อน กราบสวัสดีครับ